รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย
รองเท้าโบวีรุ่นฟรีดอม
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ทรูสเลนคอฟฟี่ร็อกเบิร์นเฟิร์ม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ พบกับปุ๋ยและพี่กิฟเช่นเคยนะคะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะตกสะเก็ดแรกในวันนี้นะคะ จะขอเริ่มต้นกันเลยที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
ที่นี่นะคะน้องปุ๋ยเขาบอกว่าได้รวบรวมความขวัญของทุกจังหวัดนะคะ ไว้ที่นี่ค่ะ ด้วยการแกะสลักด้วยไม้สักค่ะ
จะแปลกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับเนเน่อีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เนเน่พาคุณผู้ชมมาชมที่มีหนึ่งเดียวในจังหวัดชัยนาทนะคะ ที่มีการแกะสลักด้วยคำขวัญของแต่ละจังหวัดอยู่ที่นี่ที่เดียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนเน่อยู่ที่วัดบ้านใหม่นั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรคะเดี๋ยวเราไปหากูรูกันเลย ตามมา
คำขวัญประจำจังหวัดทุกจังหวัดอยู่ที่นี่วัดนี้เลยเจ้าค่ะเจไม่อยากจะคุยคำขวัญทุกจังหวัดไม่ได้เขียนติดฝาผนังเปล่าๆนะเจ้าค่ะ แต่แกะสลักไม้สักแท้ๆค่ะ แบบเนี้ยเลิศไหมล่ะคะ
คือเพื่อเป็นแหล่งการศึกษา ของสาธุชนทั่วไปนะว่ามาที่วัดบ้านใหม่สิริวัฒนารามแล้วเนี่ยจะได้ศึกษา จังหวัดทุกจังหวัดได้ว่าเขามีอะไรบ้างนะแกะเป็นไม้สักนะตั้งเป็นแถวเรียงตามอักษร คือแต่ละจังหวัดจังหวัดมามาที่นี่ไปได้ทุกจังหวัด จะเห็นคือจะมีคำขวัญอยู่แกะ
คุณผู้ชมค่ะจะให้เอาภาพมาให้ชมทั้งหมดเนี่ยเจว่ายังไม่หมดแน่ๆเอาไว้ไปชมกันเองแล้วกันนะจ๊ะว่าจะเยอะแค่ไหน
โอเค
จึงบอกเพื่อน
Amazing จริง ๆ นะคะน้องปุ๋ยถือว่าเนี่ยพี่กิฟนะ ไปเที่ยวที่เดียวนะคะ เหมือนได้เที่ยวครบทุกจังหวัดเลยค่ะ
ใช่ค่ะตกสะเก็ดช็อตต่อไปจะพาไปดูงาช้างค่ะ แต่เป็นงาช้างสีดำจะแปลกขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรินีนะเจ้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจังหวัดน่านเจ้า วันนี้โอรินีจะปามาพอของกู้บ้านกู้เมืองของจังหวัดน่านนั่นก็คืองาจ้างดำเจ้าคุณผู้ชมเจ้าเกิดได้ยินก็เจ้าเราจะไปเพราะว่างาจ้างดำของที่จังหวัดน่านนั้นเพื่อนจะสวยสดงดงามปานใดเจ้าคุณผู้ชมเจ้า
วันนี้โอรินีพาคุณผู้ชมไปชมของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านกันนะเจ้าค่ะ นั่นก็คืองาช้างสีดำนั่นเองล่ะค่ะ โดยเชื่อกันว่าถ้างาช้างดำอยู่ด้วยกันเป็นคู่จะเกิดอาเพศขึ้นณบริเวณนั้น จึงแบ่งมาให้เจ้าเมืองของจังหวัดน่านในสมัยนั้นมาหนึ่งกิ่งละเจ้าค่ะ
คนน่านเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นของคู่บ้านคู่เมืองน่าน และมีความเชื่อกันว่าเออเป็นสิ่งที่เป็นมงคลคู่กับน่านมาโดยตลอดนะครับ
ถือว่างาช้างดำเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดน่านไปเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านนะเจ้าค่ะ
จึงบอกเพื่อน
ต้องช่วยกันรักษากันเอาไว้นะคะ ของแปลกๆ แล้วก็หายากแบบนี้ค่ะ
ค่ะโตสเกตช็อตต่อไปนะคะปุ๋ยจะพาไปดูค่ะ รูปปั้นหมีนะคะ แต่บอกเลยว่าขนาดใหญ่มากๆ แต่จะใหญ่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อนี้นิ้งอยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี อยู่ที่บ้านหนองบัวดีหมีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เด้อค่ะ มีหมีตัวใหญ่ เลยค่ะ ซึ่งสิใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวจังใดตามนิ้งเข้าไปหาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่สวนสาธารณะบ้านหนองบัวดีหมีอำเภอท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจุดเด่นของสวนสาธารณะแห่งนี้คือเจ้าหมียักษ์ที่ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องสะดุดตาเพราะว่าขนาดตัวของมันใหญ่ยักษ์จริงๆเลยค่ะ ประมาณตึกสี่ชั้นเลยทีเดียว
ก็ตามตำนานเรื่องเล่าสมัยก่อนที่มาสร้างบ้านเรือนก็ปรากฏว่าเป็นป่าดงดิบ แต่ก่อนมีหมีที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่แถวนี้ก็ได้ สร้าง สร้าง รูปปั้นหมีขนาดใหญ่เพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดได้เป็นตำนานสืบทอดเล่ากันสืบต่อไป
ความน่ารักน่าชังของสู้เจ้าหมีน้อยแพนด้าน้องหลินปิงไปไม่ได้ แต่ความใหญ่ยักษ์และน่ากลัวนี่ต้องยกให้เจ้าหมีควายของหมู่บ้านหนองบัวดีหมีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่เองนะเจ้าค่ะ
ก็แปลกมากจ้ะที่มาเห็นอยู่นี่บ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนเลยค่ะ
นี่ก็คือความเสื่อที่ชาวบ้านเสื่อมากันมาตั้งแต่อดีตเนาะค่ะ ก็เลยได้สร้างหมีโตนี้ไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์กันไว้ที่บ้านหนองบัวดีหมีนี่เองค่ะ
จึงบอกเพื่อน
น้องปุ๋ยคะภาคอีสานนี่ต้องยอมพี่เขาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชอบทำแต่ของยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆอะค่ะ
ถูกต้องค่ะอ่ะ พักความสนุกไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ช่วงหน้าในช่วงของเด็ดเรื่องดังค่ะ เราจะมาตีแผ่นะคะ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว แต่จะรุนแรงขนาดไหนช่วงหน้าค่ะ